สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะสำหรับเกมนี้ Ragnarok Online คือผมเพิ่งมาเล่นได้ประมาณ2อาทิตย์ เพราะว่ามีรุ่นน้องชวนมา แล้วก็มันมีกิจกรรมอีเวนต์ Leveling Up ใหม่ด้วย ก็เลยถือโอกาสมาลองเล่นดูเลย และทีเนี้ยไอ้คลาสที่ผมเล่นเนี่ย มันต้องมีพวกชุดคอร์สใช่ไหม แล้วก็เขาบอกว่าต้องเป็นพวกสุ่มกาชาถึงจะได้มา แล้วก็มันมี flash sale พอดี อันนี้เห็นไหม มันจะเป็น flash sale ตัวนี้ไข่ที่มันมีของ Shadow Chaser ก็คือ Flower of Spring Scroll ทีเนี้ยคือรุ่นน้องผมบอกว่า rate มันแย่มาก ผมก็เลยอยากรู้ว่า rate มันจะแย่แค่ไหน หรือว่ามันดีแค่ไหนเนี่ย ผมก็เลยซื้อมา 30 ฟอง ก็เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปิดได้กี่อันนะครับ แล้วก็อันนี้เนาะผมแปะให้ดูคือของรางวัลที่มันได้นะ นี่มีอันที่ได้มาก็คือมี seal card มี Route Officer พวกนี้เนี่ยที่เราเล็งไว้คืออันนี้ถุงมืออันเดียวเลยแต่ได้แค่อันเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูเลยว่า มันจะเกลือแค่ไหนเนาะ ลองดูนะ อ่ะ 5 ฟองก่อน 5 ฟองก่อน 1 2 3 4 5 โอ้โห เยอะ สงสัยจะเกลือจริง หมุนตัวหมุนตัว3ที หมุนตัว3ที หมุนตัวรัวๆ อ่ะ อีก5อัน 1 2 3 4 5 ยังไม่มา ยังไม่มา หมุน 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 ทำอะไรไม่ถูก หมุน เหี้ยมันเกลือจริง อ่ะ อีก 1 2 3 4 5 เฮ้ย Shadow Weapon มาว่ะ ใช่ปะวะ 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 เดี๋ยวต้องลองไปส่อง เดี๋ยวรอส่องทีเดียว เดี๋ยวผมรอส่องทีเดียว ไหนๆก็มาละ เปิดหมดเลยแล้วกันนะ ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก ลองดูโอ้มา2อันว่ะ เดี๋ยวเราลองส่องดูว่าเป็นอะไร ส่องนะ ส่องเลยนะ เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันว่ามันคืออะไรนะครับ อาวุธเถอะ อาวุธเถอะ Shadow ถุงมือ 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 Shadow Chaser Shadow Chaser Blacksmith Magic Holy โอ้ ไม่ได้ Holy Water <sighs> น่าจะเกลือ โอเค ก็คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ไปละ บ๊ายบาย